ข่าวเด็ด789 สุดยิ่งใหญ่ เปิดโผคู่นัดยิ่งใหญ่วันจันทร์ที่ 5 ตุลาคม รถถังล่าแค้นก้าวหน้า ในรายการศึกมวย VIP สืบสานศิลปะมวยไทยสู่เวทีโลก โดยคู่เอกรถถังจิตเมืองนนท์ตามล่าแค้นก้าวหน้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ในพิกัด 136 ปอนด์ตามโดยยอดเหล็กเพชรอ้ออัจฉริยะ พบกับสายอุกกาบาตกุหลาบดำสอจอเปียกอุทัยและคู่มวยในฝันอย่างพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม วัดกับโยธิน FA กรุ๊ปต่อด้วยซื่อสัตย์แป๊ะมิบุรีปะทะเอกลักษณ์สอสมานกาเมนและยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนพบบารมีอีสานควนปลิงโดยรายการมวยในครั้งนี้จะมีการเปิดจำหน่ายตั๋วให้แฟนมวยเข้ารับชมโดยข่าวคืบหน้าจะนำมาแจ้งให้ทราบต่อไปดร.กชพรเพื่อนกลางและเก่งพลังมุดตัวแทนเสียเปียสาลิแสงจันทร์จดปากกาเซ็นสัญญากับอำนวยเกตบำรุงในสนามวิกลังสิตเตรียมนำศึกกาแล็กซี่ไฟท์มวยไทยอร่อยจุงเบยมาชกและถ่ายทอดสดทางททบ 5 เริ่มนัดแรกวันอังคารที่ 8 กันยายนนี้เริ่มเวลา 20:20 น.เป็นต้นไปโดยคู่มวยเปิดรายการนัดแรกคือการพบกันระหว่างเด่นสยามศักดิ์วิเชียรดวลกับนิคมช่างนุ่นศรีสะเกษแฟนมวยห้ามพลาดกุมารดอยรอล่าแค้นเสาเอกหลังจากที่กุมารดอยเพชรเจริญวิทย์แพ้คะแนนให้กับเสาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมในศึกเชฟบุญธรรมออนไลน์ที่ผ่านมาล่าสุดมาลัยทองศักดิ์เทวันหัวหน้าคณะเผยตนเองยังข้องใจกับการตัดสินเป็นอย่างมากจะไม่ยอมให้กุมารดอยขึ้นชกกับนักมวยรายการใดยกเว้นเสาเอกเท่านั้นไฟต่อไปพร้อมจะชกกันในพิกัด 119.5 ปอนด์ตามที่เสาเอกได้ให้สัมภาษณ์ไว้วอนโปรโมเตอร์ช่วยประกบให้ชกกันด้วยจะเป็นศึกไหนก็ได้ไม่มีปัญหาลูกนิมิตดวลคนองศึกลูกนิมิตสิงห์คลองสี่พร้อมสกัดทางดังคนองศึกกอกัมปนาทในการชกศึกมวยดีวิถีไทยในวันอาทิตย์ที่ 6 กันยายนนี้ณเวทีมวยบูอารีนาต้องรอดูว่าความเก่าที่มีจะสยบสดได้หรือไม่ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน